ครับสวัสดีครับมิตรรักแฟนหวยแล้วก็ เอฟ ซี นะครับแล้วก็ลูกศิษย์ของอาจารย์ทุกๆคนนะครับผม มาแล้วครับงวดวันที่ สิบหกครับ นะเดือนกุมภาพันธ์นี้นะเดือนแห่งความรักเนี่ยนะครับผม ชุดเต็มครับสามตัวบนนะครับผมสามตัวบนรัฐบาลนะครับเน้นตรงนะครับผมนะ เน้นตรงนะครับ นี่ครับ สิบแปดชุดนะได้สิบแปดชุดนะครับชุดเต็มนะครับผม ก็เบิ้ลถ้าถ้าเบิ้ลก็เก้าชุดนะครับผมถ้าเบิ้ลก็เพิ่มอีกเก้าชุดตามนี้เลยนะ นี่ครับ ชุดเต็มครับผมนะ สิบแปดชุดนะครับผม ก็ อ่าใส่แต้มแล้วครับผมนี่แต้มสิบหน่วยนะ ร้อยสิบหน่วยสาม แล้วก็แต้มสิบหน่วยนะครับผมเหลือสิบสี่ชุด ที่ผมบงให้นะครับผมเน้นนะครับนี่ครับสามชุดนะ วันนี้เน้นแค่สามชุดนะครับผมเน้นแค่สามชุดที่เหลือก็เป็นตัวรองไปนะ แล้วก็เบิ้ลก็ตามนี้ครับเจ็ดชุดนะครับผมเบิ้ลก็เจ็ดชุดนะครับผมตามนี้เลย นี่ครับ นี่ครับผม นี่งวดนี้คิดง่ายนะครับผมก็เลย ก็เลยสูตรทำไว้แล้วครับผม ทำไว้ดูแล้วสูตรอะทำไว้ดูว่ามันจะเข้าไหมมันเข้านะครับผมก็เลย เอามาใช้ได้เลยครับผมคิดไว้เรียบร้อยนะ นี่ครับใช้สามเน้นสามชุดนะครับผมนะ สามตัวบนนะครับผม แล้วก็สองตัวนะครับผมสองตัวนะครับสองตัวบนนะ เบิ้ลเบิ้ลติดดับนะเบิ้ลติดดับมันต้องใช้นะครับผม ตรงๆนะครับผมแปดชุดนะแปดชุดนะครับผม ใครจะกลับก็แล้วแต่ครับแล้วแต่งบเนาะนี่ครับผม นี่ครับ แปดชุดนะครับผม แปดชุดยังไม่ได้ใส่แต้มนะ นี่ครับใส่แต้มเรียบร้อยนะครับผมเหลือหกชุดนะเน้นแค่สองชุดนะครับผม ศูนย์ ห้ากับสี่ สองนะครับผมเบิ้ลนี่ติดดับนะไม่ต้องใช้นะครับผมไม่ต้องเอา ตัดออกไปแล้วกันเนาะ แต้มสิบหน่วยสิบหน่วย นะครับตามนี้เลยนะครับสองตัวบนนะ นี่ครับผมตามนี้เลย ขอเดือนแห่งความรักขอให้มีสมหวังกันทุกคนนะครับผม นะครับผมเดี๋ยวอีก อีกสักวันสองวันเนาะมาเจอล่างนะครับผม มาจัดล่างให้เนาะ วันที่ผ่านมานี้งวดวันที่หนึ่งนี้ก็ บนไม่ไม่เข้านะครับผม ล่างก็เข้าแค่วิ่งตัวเดียวเนาะแต่จัดมาให้กี่ชุดก็จัดจัดไปสามสี่ชุดเองครับผม บนออกหนึ่งหนึ่งมาก็โหเรียบร้อยเลย วันนี้โดนกันแทบทุกสำนักเลยนะครับผมน้อยคนที่จะถูกเนาะ อ่างวดนี้นะครับผมนี่ตามนี้เลยครับผม นี่ครับ แปดชุด ก็เหลือ สองตัวก็เหลือ อ่าเหลือแค่นี้แหละครับผมนะหกชุด ตรงนะครับผม อ่าขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับผมเฮงๆรวยๆนะครับผมสวัสดีครับ